นะเขารอมั่งเหมือนกันประธาน
ไปนักศึกษาเขียนนี่เอาไป
แล้วไป
เสร็จแล้วก็ หนูก็บอกตัวนี้เป็นห้องเรียนระดับปริญญาเอกแล้วหนูมาเรียนในห้องนี้
ได้เลยค่ะ
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประภาส ปานเจี้ยงจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่วันนี้มาประเมินการประกันคุณภาพภายในคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัย
มหาจุฬา
ม
จุฬา
หาจุฬาราชวิทยาลัยคือมจรนะครับก็จากการประเมินก็พบว่ามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นเยอะมากนะครับที่นี่จัดการศึกษาดีมาก นะครับครูบานักศึกษาสะท้อนกันเลยว่าครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่มีความสามารถในการสอนนะนักศึกษาส่วนใหญ่ก็เป็นนักบวชนะและมีหลายชาติมากมาเรียนแล้วก็มีความสุขเป็นนักบวชต้องมีผู้หญิงมีผู้ชายและนักศึกษาเป็นฆราวาสก็มี จัดการศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมีทางด้านภาษาอังกฤษด้านภาษาไทยและทางด้านจิตวิทยานะครับผมในฐานะที่ได้มาประเมินวันนี้มีความรู้สึกว่านี่คือมหาวิทยาลัยนี่ University ที่จัดการศึกษาได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นความหวังทางด้านการศึกษาทางด้านภาษาไทยภาษาอังกฤษและก็ทางด้านพุทธศาสตร์ที่จะทำให้ประเทศไทยของเรามีความเข้มแข็งในเรื่องนี้นะครับก็พบเจอปัญหาบ้างเล็กน้อยผมคิดว่าเป็นปัญหาเรื่องการบริการนักศึกษาเรื่องการทำวีซ่าบ้างเรื่องการหอพักบ้างที่อาจจะไม่สะดวกเท่าที่ควรแต่เรื่องนี้คิดว่าอยู่ในวิสัยที่คณะมนุษยศาสตร์ของมจรจะปรับปรุงพัฒนาได้มาประเมินวันนี้ผมมีความสุขผมมีความรู้สึกว่านี่คือฐานที่มั่นจากในการทำเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องพุทธศาสนานะร่วมกันเพื่อให้พุทธศาสนาของเรามีความเจริญรุ่งเรืองคู่กับประเทศของเราคือประเทศไทยและคู่กับโลกนี้คู่กับพุทธศาสนาสนิกชนทั่วโลกทุกคนขอบพระคุณสวัสดีครับ
ให้มจรนิดหน่อยพูดถึงลูกศิษย์นิดหนึ่งว่า
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
อ่าสวัสดีค่ะ
<laughs> คือ
ลูกศิษย์คนนี้เป็นยังไงมาเรียนแล้ว
อ่าอันนี้
นิสัยดีไหม
คือเป็น
เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ FC เขาอ่ะนะ
FC ติดตาม
เหรอ
ไ
ค่ะ
ถึงมีข้อมูลว่าอะไร
ด้เคยติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเขาถ่ายทำแล้วก็ตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วพ่อเขาเ
ชีวิต
มองกล้องอะไร
ป็นชาวสกลนครใช่ไหมแล้วก็ไป
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เห็นว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่สะท้อนวิถีชีวิต ตั้งแต่ระดับต้นๆขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาจะเข้ามาสู่รั้วมหาลัยซึ่งเป็นจุดที่ครูบาอาจารย์และเขาชื่นชมครูบาอาจารย์มากตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีและก็คิดว่าเขาจะเป็นเด็กที่อาจจะเป็นนักศึกษาที่ดีที่เก่งคนหนึ่งที่ได้มาเรียนรู้ที่นี้แล้วก็ตั้งใจเอาอะไรกันเนอะ
ค่ะขอบคุณค่ะอันนี้อาจารย์เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เนี่ยเคยไปอยู่ค่ะแล้วอันนี้อัน ขออนุญาตถามนะคะความมุมมองของอาจารย์ที่แบบว่า ดูคลิปหนูแล้วหนูเป็นคนยังไงบ้างคะ
เปิดเผยดีเป็นคนเปิดเผยดีตรงไปตรงมามีอะไรก็ค่อนข้างที่จะพูดแบบอะไรความรู้สึกของตัวเอง
เพื่อด้วย
ก็จะถ้าจะเป็นข้อแนะนำเพิ่มเนาะจากนี้ไปเราจะเป็นเหมือนปัญญาชนคนหนึ่งละความลุ่มลึกในการนำเสนอมันจะเพิ่มขึ้นเท่าที่
ค่ะ
อาจารย์ดูเนี่ย ในระบบของ YouTube ในลาวเนี่ยจะเยอะที่สุดนะในระดับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะเพราะอาจารย์ตามดูเนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะวางเป็นสามระดับจะมีเรื่องวิถีชีวิตหาคู่อะไรเยอะแยะนะ
ใช่ค่ะ
อย่างแต่ก็มีที่ระดับที่สูงสูงขึ้นนะอย่างเช่นที่เขา ถ่ายทอดปรัชญาชีวิตระดับลึกขึ้นอย่างรุ่นพี่ของเจ้าที่เจ้ากล่าวถึงเนี่ยพี่มอนนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะซึ่งถือว่าเขาไปถ่ายทำแล้วก็หยิบยกในเรื่องธรรมดาพื้นๆนะแต่พูดให้ลึกซึ้งได้ก็คิดว่าตุ๊กตาจะสามารถ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำแบบนี้ได้แล้วก็อวยพรให้
อ๋อจะพัฒนาตัวเองให้เต็มที่เลยค่ะอะไรที่ไม่ดีไม่สมควรก็สามารถติชมได้ค่ะพร้อมปรับเปลี่ยนอะไรที่มันไม่ดีให้มันดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
เอาละ
อาจารย์จากนครสวรรค์หน่อย
สวัสดีค่ะกับสวัสดีค่ะ
แนะนำหน่อย
สวัสดีค่ะ
ชวนไปเที่ยวนครสวรรค์
ชวนไปเที่ยวนครสวรรค์นะเมืองสี่แควแอ่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดนครสวรรค์
อ่า
เออ
ไปถ่ายทำที่นั่นได้นะ
มีที่เรียน
อุ้ย
อืมมันไม่
ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ไกลนะ
อืม
นครสวรรค์
เอาท่านอาจารย์ครับ
ท่านสุดท้ายเลย
นครสวรรค์ก็
ราชบุรีครับ
ค่ะ
ครับดรสมชายชูเมืองครับวิทยาลัยสงฆ์ราชบุรี
ราชบุรี
อยู่ที่ วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกครับ
มีแหล่งท่องเที่ยว
อ๋อ
ก็แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นวัดหลวงพ่อสดนะครับ
เยอะแยะ
หลวงพ่อสด
ตอนนี้ก็มีการพัฒนา หลากหลายซึ่งมหาเจดีย์ราคา เป็นน่าจะเป็นร้อยล้านแล้วนะครับ
โอ
ตอ้นนี้กำลังสร้างใกล้จะเสร็จแล้วแล้วก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาร์คของราชบุรีต่อไปในภายภาคหน้าแน่นอน
ไป
แล้วก็วิทยาลัยสงฆ์ก็อยู่หลังมหาเจดีย์เพียงเล็กน้อยนิดเดียวเอง
ชม YouTube
ฉะนั้นถ้าได้ไปเที่ยวที่มหาเจดีย์แล้วก็จะได้ไปที่วิทยาลัยสงฆ์ราชบุรี เราจะได้เจอกันครับ
อ๋อมหาลัยสงฆ์มันมีมาขออนุญาตถามหน่อยนะคะว่าในมหาลัยสงฆ์ของประเทศไทยเนี่ยค่ะมีกี่ที่ค่ะ
โอ้อาจารย์ช่วยตอบที
มีทุกจังหวัดหรือเปล่าคะ
ฮะ
12จังหวัด
ถ้าเป็นระดับวิทยาเขต11แห่ง
สิบ
เออยัง
11 อ๋อ
ถ้าเป็นวิไลสงฆ์นี่เท่าไหร่
มี 11วิทยาเขต
20
อ่า
28วิทยาลัยสงฆ์
อืม
โอ้ย
นี่ของมจรหมดเลย
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
โอ้แต่ว่าใหญ่ที่สุดคือมจรที่นี่ใช่
ใช่ใช่
มจรที่นี่
ไหมคะ
ศูนย์กลางอยู่ที่นี่
เป็นเขาเรียกว่าเป็นถ้าเรียก
อ๋อ
center
ภาษาฝรั่งก็เรียกว่า campus main campus
เมนแคมปัสค่ะ
อ่าโอเค main campus คือที่หลัก
เป็นมหาลัยสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดที่ติดอันดับโลกใช่ไหมคะอันนี้
มีที่ต่างประเทศด้วย ใช่
เออติดไปตั้งนานแล้ว
ติดไปตั้งนานแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าหนูก็เพิ่งมารู้ตอนที่ว่าเริ่มที่จะศึกษาเข้ามาเรียนในประเทศไทยก็เลยแบบเพิ่งรู้ว่าคือมหาลัยนี้คือแบบโด่งดังจริงๆนะคะ
ใช่ เออเก่งมาก โด่งดังระดับโลก
โด่งดังมากๆเลยแต่ว่ายังมี
อ่า
FC บางท่านนะคะของหนูที่ยังไม่รู้ที่แบบว่าไม่รู้ว่าฆราวาสก็สามารถเรียนได้นะคะ
ก็เรียนได้แน่นอน
อันนี้เปิดมานานยังคะที่แบบว่าฆราวาสเรียนได้
รีบมาเลย
ฆราวาสเรียนได้
135 ปี
เรียนได้มาตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามีบางคนยังไม่รู้เลยส่วนมากคน
เรียนได้มาตั้งแต่เปิดนั่นแหละ
FC ที่ติดตามจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมหาลัยนี้ฆราวาสคนธรรมดาผู้หญิงอะไรก็เรียนได้ด้วยหรออะไรประมาณนี้ค่ะ
คือมันมีสาขาวิชาที่หลากหลายขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
จบไปหลายรุ่นละ
ใช่ครับแล้วก็มีวิชาสาขาวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของทางโลกก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นและแต่มีการบูรณาการใช้กับ
จบไปหลายรุ่นแล้วใช่ไหมคะ อืม
เอานำพุทธศาสนาเนี่ยไปประยุกต์ใช้
ค่ะโอ้ย
โอเค
วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาสัมภาษณ์แล้วก็ได้มาทำคลิปด้วยขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะครูบาอาจารย์ทุกท่านเลยค่ะ
ยินดี ยินดีจ้ะ
ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีจ้ะยินดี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 
จ้า
โอเคค่ะ
ไปล้างรถ
<laughs> Sorry
เอาวางไว้ก่อนก็ได้วางไว้ก่อน
ก็ได้ตัวนี้มาก็โอเค
กับสวัสดีค่ะทุกคนขออนุญาตสวัสดีมือเดียวนะคะ มื้อนี้นะคะน้องเตงกะ มีโอกาสนะคะได้ไปสัมภาษณ์นะคะ ท่านประธานนะคะแล้วก็อีกอย่างก็ได้ไปสัมภาษณ์ หลายๆคนผู้ญาติผู้ใหญ่ในมหาลัยนะคะน้องเตงรู้สึกดีใจหลายหลายทุกคนแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแฮงแล้วก็บ่คิดบ่ฝันว่าเตงสิได้ไปสัมภาษณ์ณจุดๆนั้นนะคะสิได้ไปรู้จัก ผู้ใหญ่ปานนั้นนะคะก็รู้สึกว่าดีอกดีใจแฮงหลายนะคะก็เดี๋ยวสิขอเว้าภาษาลาวเด้อทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าสิเว้าภาษาใดดี ก็น้องเตก็ดีใจหลายที่อาจารย์เพิ่นเป็น FC น้องตุ๊กนำหั้นนะอาจารย์เพิ่นก็ได้เบิ่งคลิปน้องตุ๊กหั้นตั้งแต่ตอน น้องตุ๊กพาแม่มาโรงพยาบาลที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าบ่คิดเลยว่าน้องตุ๊กหั้นสิได้มาเข้ามหาลัยนี้เนาะซึ่งอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า ดีใจเนาะแบบว่าได้เข้ามามหาลัยนี้น้องเตงก็ ดีใจแฮงที่ได้มาเรียนในมหาลัยนี้เนาะซึ่งน้องเตงก็ได้เข้าไปห้องประชุมของห้องที่ว่าเป็นห้องของระดับปริญญาเอกพู้นนะทุกคนน้องเตงก็รู้สึกแบบว่าป๊าดคือแบบมีโอกาสได้เข้ามาห้องนี้รู้สึกดีใจแฮงหลาย แล้วก็ที่สำคัญคือแบบได้เข้าไปสัมภาษณ์ได้เข้าไปพบปะ ผู้ญาติผู้ใหญ่เนาะทุกคนพระอาจารย์เนาะแล้วก็ บ่ว่าจะเป็น อาจารย์ที่น้องเตงสนิทนำก็มีเนาะซึ่งเตงรู้สึกว่าได้เข้าไปถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์หลายๆคนรู้สึกว่าโอ้ย เป็นบุญเป็นวาสนาอีหลีเนาะน้องเตงก็รู้สึกดีใจขนาดเลยแล้วก็มีรูปมานำเนาะเดี๋ยวเตงสิเอาโชว์ขึ้นหน้ากล้องนำเด้อเนาะก็มีรูปที่ได้ถ่ายร่วมกับอาจารย์ซึ่งนิสิตที่เป็นฆราวาสมีแต่น้องตุ๊กคนเดียวที่แบบปีหนึ่งที่แบบว่าได้ อาจารย์รับเชิญอาจารย์บอกให้แบบเข้าไปร่วมนะก็ได้ไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมหาลัยที่เพิ่นได้เข้าลงมา ตรวจนะทุกคนน้องเตงก็ได้ไปแสดงความคิดเห็นกับ ต้องขอบคุณอาจารย์หลายๆเนาะที่มอบโอกาสแต่ละโอกาสให้น้องตุ๊กได้เข้าไปพบปะได้รู้จักกับหลายๆคนเนาะ แล้วก็ที่สำคัญน้องตุ๊กเองก็ดีใจที่ได้ออกไปเว้าที่ได้เว้าความรู้สึกของตัวเองเนาะที่มีต่อกับมหาลัยเนาะ ซึ่งความรู้สึกที่น้องตุ๊กเว้าออกไปในแต่ละอย่างหั้นนะทุกคน น้องตุ๊กบ่ได้เว้าเพื่อย้องยอ คือน้องตุ๊กเว้าในสิ่งที่น้องตุ๊กเห็นและเว้าในสิ่งที่เป็นจริงของที่น้องตุ๊กเจอมา
ตัวเองนะคะรู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้เข้าเรียนมหาลัยนี้นะคะ เพราะว่าเป็นมหาลัยที่ติดอันดับโลกนะคะ ติดอันดับโลกมานานแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นมหาลัยที่รับทุกประเทศนะทุกคนน้องตุ๊กชอบตรงนี้มากๆ คือชอบตรงที่ว่ารับทุกประเทศเลย แล้วก็ในมหาลัยแบบไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือว่านิสิตเพื่อนๆกันคือแบบดีมากอะทุกคนแบบดีกว่าที่คิด เพราะว่าน้องเตงอะคือด้วยที่ว่าเป็นคนลาวไงทุกคนแล้วแบบการที่จะมาเข้าเรียนในประเทศนั้นๆน่ะ คือก็ต้องคิดหนักอยู่แล้วว่ากลัวจะปรับเข้ากับเพื่อนไม่ได้ กลัวคำพูดอะไรต่างๆ นานาเลยแหละ แต่ว่าพอได้เข้ามาเรียนจริงๆอ่ะคืออาจารย์ก็เข้าใจว่าเป็นชาวต่างชาติ อาจารย์ก็ให้คำแนะนำนะคะ ส่วนเรื่องวีซ่าในการทำที่จะแบบว่าขอวีซ่าเป็นนักศึกษา เราก็จะมาขอใบรับรองจากมหาลัยแต่ละคณะซึ่งถ้าใครเข้ามาเรียนอ่ะ อันนี้ก็ทางมหาลัยเขาก็จะแจ้งบอกว่าต้องมีเอกสารนั่นนู่นนี่นะ ขั้นตอนนั่นนู่นนี่นะ คือรายละเอียดจะดีมากๆนะคะ แล้วก็น้องเตงอ่ะก็จะมีพี่น้อยนะคะ ที่เป็นรุ่นพี่ปี 2คณะเดียวกันสาขาเดียวกันเลยนะคะ พี่เขาก็แบบแนะนำเรื่องวีซ่าก็พาไปทำวีซ่านะคะ โอ้ถ้าแบบไม่มีพี่น้อยก็คงแบบแย่หนักอยู่นะ เพราะว่าเป็นน้องใหม่ก็แบบยังบ่ฮู้อีหยังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนน้องเตงด้วยความที่ว่าเป็นคนลาวนะคะ ก็ยังไม่รู้อะไรก็ทำอะไรผิดพลาดไปน้องเตงก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ใครที่อยากนำเสนออะไรเกี่ยวกับน้องตุ๊กก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปมาได้เลยนะคะ อยากจะนำเสนออะไรบอกให้น้องตุ๊กทำคลิปแนวไหน อยากให้น้องตุ๊กไปถ่ายตรงจุดไหนของมหาลัยบ้าง ก็ช่วยแนะนำด้วยนะคะ เพราะว่าคนติดตามน้องตุ๊กตอนนี้ก็จะมีคนในมหาลัยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็น้องเตงก็อยากให้แนะนำน้องตุ๊กบ้างนะคะ ว่าเอ้ยมีตรงไหนน่าสนใจบ้างเพราะน้องเตงอ่ะยังไม่ถ่ายหมดเลยนะคะ มหาลัยนี้ เพราะว่ายังไม่แบบไปทัวร์ <laughs> ยังไม่ได้ทัวร์หมดมหาลัยเลย เพราะว่ายังไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้ว่ามีจุดไหนบ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะคอมเมนต์ในใต้คลิปมาบอกหน่อยว่าอยากให้น้องตุ๊กไปไหนหรือว่าอยากทางที่ดีก็คือแอดมาทางไลน์ก็ได้นะคะแอดมาทางไลน์ก็ได้แล้วก็บอกน้องตุ๊กมาได้นะคะ ส่วนน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะน้องเตงก็น่าจะไปเปิดบัญชีธนาคารไทยนะคะ ก็ดีใจที่จะได้มีบัญชีธนาคารเป็นของตัวเองนะคะ ก็ภาคภูมิใจเหมือนกันที่ได้มาเรียนที่ประเทศไทยนะคะ ก็จะสู้ๆตั้งใจเรียนแล้วก็จะตั้งใจทำทุกอย่างให้เต็มที่นะคะ เรื่องเรียนแล้วก็เรื่องการทำคลิปด้วยนะคะ ก็เรื่องเรียนก็จะมาก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าน้องเตงก็ไม่ทิ้งแน่นอนเรื่องการถ่ายคลิป เพราะว่ามันเป็นรายได้หลักของในการส่งตัวเองเรียนน้องเตงก็จะไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเตงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เขามีงานยังไง